โทรกูหายไปไหนเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้ว จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง
เป็นของเล่นที่จำเป็นต้องซื้อทั้งนั้น
เอ้า
โอ้ยแซ่บบ่เนี่ย
เราไปดูว่ามีของอะไรในรายการบ้างนะ
ออกไป
อืมเปรี้ยวดีจัง
โอ้มาเนี่ยเนี่ย
เรามาดูกันว่าเพื่อนๆของคุณซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกัน เจอคุณเจอคุณแล้ว อยู่ตรงนี้ ที่แท้คุณมาอยู่ที่นี่เอง เจอคุณแล้ว โรงเรียนเลิกแล้ว เด็กๆจ๊ะ เรามาเก็บของและเตรียมตัวกลับบ้านกัน อันไหนล็อกเกอร์ของฉันนะ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ล็อกเกอร์ของฉันนี่ คุณช่วยฉันเก็บของของฉันได้ไหม
มันไม่ติดเดี๋ยวค่อยน้ำแปะๆเอา
แปะเลยทีเดียว คุณเลย
จับด้วยร่อนร่อนจับโทรศัพท์ฟองน้ำแม่เอามา
จะตั้งอยู่
อันไหนล็อกเกอร์ของผมนะ
ใช่
ไหนช่วยฉันเก็บของของฉันได้ไหม
กินกับข้าวได้เลยนะเนี่ย
อืม
ใส่เนี่ย
โปรดช่วยผมหาล็อกเกอร์ของผม นี่ไม่ใช่ล็อกเกอร์ของผม นี่ไม่ใช่ล็อกเกอร์ของผม
มาเร็ว
โปรดช่วยผมแพ็คสิ่งของ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เด็กๆจ๊ะ ยืนต่อแถวขึ้นรถเมล์นะจ๊ะ ลาก่อนครับคุณครูไหมใหม่ bye bye จ้าเด็กๆ ลาก่อนครับคุณครูไหมใหม่ bye bye จ้าเด็กๆ ลาก่อนครับคุณครูไหมใหม่ bye bye จ้าเด็กๆ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยบนรถเมล์นะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
แค่คำเดียวคำเดียวไม่ต้องเยอะเนอะดอนเนาะ
再见。嗯，我要
อืม
อยู่
อืม
อาจีอืม
เอาแค่พอนี่ก่อนได้ไหมพี่หนา
หืม
เอาแค่นี้พอไหม แค่แต่งจานเนี่ย
มาบัด
หรือก็ให้มันได้สัก
จะไปใจแก
ยี่สิบอันนะประมาณเนี้ย
สองสี่หกเจ็ด
ตาด่วนจะดู
สิบอันก็พอแล้วมั้ง
ไม่ได้ตั้งมันไม่พอจานตั้งยี่สิบ
อืม
ดู
พอยากเสลือเกิน
ไม่ยากหรอก
ยากแล้วอันนี้มันไม่ใช่อันนั้นเนาะ
แผ่นมันเล็กอันนั้นแผ่นมันใหญ่
อันนั้นจุ่มพับพับพับเลย
อ่าดูดู
พิมพ์ลงมานี่ดิ
ไม่เอาไม่เอา
ก็ห่อไปเลยจะฉีกทำไมล่ะ
ไม่เอา
เออ
ลงมานี่ ลงมานี่
มันไม่มีกัน
เดินนะห่อสองแผ่นต่อกันไปเลยที่ไก่ลองสิ
อืมเอากระทะไปล้างแล้วก็ ก็ค่อยเทน้ำมันใส่มาให้แม่
ดอนดอน ฮะฮะ
ด้าน
ไปจัดจัด
ล้างแล้วก็มาตั้งให้มันแห้งเนี่ย
ไปมางับอยู่
อืมกว่าจะได้กินสู้เอ้ย
อย่า อย่า อย่าคิดทำ
อย่าคิดจะทำอีก ครั้งเดียวพอ เส้นอันนี้ซะด้วย โอ้ยดอนมันฉีกขาดละ ดูดิดูดิมีตัวไหนตัวไหนแม่กูดวงดีแค่สองอัน
เริ่มขี้เกียจแล้ว
ไม่น่าคิดเลย เมนูนี้ใครคิดวะ คิดเองขี้เกียจเองนะเนี่ย เออตั้งไว้เลย
ดู
เคลียร์เคลียร์ให้แม่นะลูกไอ หมูตั้งนานพี่ไหน
อืม
อืมก็ห่อได้ เห็นไหมหมูตั้งนาน อืมเห็นตรงนี้แต่แรกก็ไวอยู่หรอก นี่เอาตามแผ่นสี่เหลี่ยมยาวๆ
เลี้ยวไปก็ตัดกินดู
เขาเรียกอะไรเนี่ยปอเปี๊ยะเกี๊ยวเหรอ
อายุ ฮัน แมว
ฮะฮาดอน
นี่ นี่นี่ดูนี่
กูว่าส่วนที่เหลือเนี่ยกูต้องไปนั่งห่อ
เอาไป
ทีละน้อยละน้อยละน้อยค่อยทอดให้มันกิน ไม่ไหวหรอกฮาดอนเนาะ
ได้เดี๋ยวจะไป
อืม ฮาดอนเนาะอืมอันนี้ยาวกว่าเขา สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสิบสี่อัน <laughs> นับเลยนะ บอกให้ ไอพีมล้างกระทะ ไม่สะ
กินกินพริกใช่ไหม
เกม มึงล้างกระทะยังไงของมึงวะ กินพริกหึงเลย ล้างกระทะยังไงของมึงกินพริกหึงเลย น้ำมันมึงเทไว้อยู่ไหนอะเออกูจะ ไอ้พ่อนตื่นหรือยังวะปลุกมันที
แล้วใครแฝงน้องของบนวะ
เออมีอยู่คนเดียวอะ
ฟิล์มเหรอ
อืมมันจะไปไหนล่ะไอ้นั่นน่ะ มันเคยเอาน้องที่ไหนสองคนนะ
เห็นแฝงก็ไม่เห็นมีแต่ฟอนแฝงไง
ไอ้คนน่ะ อุ้มลงมาได้ ให้นอนแป่งอ่ะจำใจ
โอ้ยอยู่
ใกล้แล้วใกล้จะเป็นความจริงแล้วโอเคโอเคนะ ใกล้แล้วด้านใกล้แล้วน้ำจิ้มก็ไม่อร่อยไม่อร่อย เปรี้ยวหวานก็พอแล้วไป
อืม
นี่ดู
มันต้องน้ำส้มสายชูทำ
ดูดู
อืม
น่าจิ้วจิ้วดู
เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดีๆ เอาไปให้ให้ยายกินด้วย
จิจิ
ซื้อน้ำมันแม่หน่อยไป
ว้าว
บ้านตานันนี่ไปแล้วไวมาไวจะทอดเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้ตำซั่วดีกว่าพี่หนาเนาะ
หืม
พรุ่งนี้ตำซั่วดิ
เอ๊ะพรุ่งนี้ก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่
เดี๋ยวรอดเหรอ
เออ
เรามีปูอัดมีอะไรอะเนาะ
อืม
มาสีกสีกสีกแล้วก็ห่อสลัด
ไม่รู้
เอาสลัดมาด้วยนะ มาใส่ตรงกลางแครอทเก็บแครอทตัวนี้ไว้
มึงซื้อมากี่อันแครอทกี่หัว
หัวเดียว
โอเคไปปลูก
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปตันเดียวก็ได้ ซื้อแม่มันยี่สิบบาท พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้กิน แต่ละอย่าง
ผม
ใครว่าคิดเมนูนี้วะวันหลังอย่าคิดสิคิดทำใช่ไหมแต่มันก็น่ากินเว้ยบอกให้
ไม่ใช่สิ่งนี้นะ ไม่ใช่สิ่งนี้นะ
โอ้โห น่ากิน น่ากิน เออก้อนมึงจับไว้นะลูก เอามาเอามามาเร็วเร็วเออถือไว้ ปอเปี๊ยะเกี๊ยวก็ไม่มีใครเคยทำนะเนี่ย
ทำไมจะไม่มี
อ้าวปอเปี๊ยะเกี๊ยวทอดไง
โอ้ยสังกะสี
เขาทำปอเปี๊ยะทอดเขาเอาแต่อย่างอื่นทำเขาไม่เอาเกี๊ยวทอด
อืม
ควัน
ควันขโมงยังเลยเฮ้ย
ยอดลุกเร็ว
ทอดมันง่ายๆเนอะทอดแป๊บเดียว
เออ แป๊บเดียว แล้วกินมันมันมันกว่าไอ้แผ่นไอ้นั่นอีกนะ จะบอกให้
ไม่ได้นะเนี่ยไม่ยำอยู่
เออ พยายามอยู่ทนเลย
เนี่ย
ไฟมันแรงเกิน
มันแรงนี่แหละต้องคนตลอด
น้ำเนี่ย
น้ำมันเนี่ยต้องรอให้มันนอนตูดเลยนะจะบอกให้แป้งเคี้ยว
เอาขยับมาใกล้ๆเออ นั่นแหละดูน่ากินเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปจัดใส่จาน
ไป
พอก่อนเถอะ เดี๋ยวเขาไปนั่งห่อใหม่ก่อนเลย เดี๋ยวแม่ห่อให้กินใหม่ แม่เอาแค่ถ่ายก็พอเหอะอืม
อืม
แพ็กใส่กล่องขายมันก็ได้อยู่เนาะพี่หนาเนาะพี่ว่าไหม
อืม
เราซื้อน้ำจิ้มไก่มาใส่แตงใส่อะไรเอาใส่ถั่วลิสงเอาก็พอแล้วทำขายไหมกล่องเลยกล่องละยี่สิบบาท
โอ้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 
ไม่ใช่หนูเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เออเออเอออย่าบัง
นี่
จัดใส่จานก็น่ากิน
เนี่ยอามา
เอาเกี๊ยวห่อขายกล่องเท่าไหร่ยี่สิบบาทแล้วพี่นะ
อืม
ส่งให้สิบ
โอ้โห
สิบสิบเจ็ดบาท
คุณซื้อของเยอะแยะเลย นี่ตั๋วจับฉลากชิงโชคให้คุณ ผมหวังว่าคุณจะได้รางวัลใหญ่
เอาไหม
ว้าว
ว้าว น่ากินด้วยเนาะ
มามากิน
ว้า ว
เราซื้อของเสร็จแล้ว
ร้อนนะ
เนี่ย
ใจที่ช่วยนะ
เอา
อ้าวบอกเอามากินเนี่ย
ดู
เย็นละ
เดี๋ยวมันเอาเลยเอา
เอาเร็วเร็วเร็วเออเออเร็ว
ดูดู
พอแล้วมั้ง
เออพอวิดีโอกูหายไปไหนเนี่ย
เอาทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองชิมดูก่อน
เอาเลยเลย
ปีเดิลไหมเปล่าวะมันกดอะ
การดู
แต่จัดจานมีไหมวะเนี่ย
มีไหม ยังไม่ได้ถ่ายไม่ใช่เหรอ
อืม
เอาเม็ดอันนี้ออก
ถ่ายแล้วเนี่ยกำลังถ่าย
เอาเม็ดอันนี้ออกเม็ด
ไม่ต้องเอาออกเรากินก่อนเลย กินเลยกินอ่ะ
อืม
ยกจานขึ้นนะยกจานนี้เออ
หนูชอบของรางวัลนี้ นั่นเยี่ยมมาก
นอนเนี่ย
เรามาทำไปพร้อมกับโจโจ้กัน
แป๊บหนึ่ง บอกพี่ดิ
การซื้อของด้วยกันเป็นการช่วยการพัฒนาทางกาย
อยู่
และจิตใจของเด็กๆ
แป๊บหนึ่งนะ
จึงทำให้ความผูกพันของครอบครัวแน่นแฟ้น
มันต้องถ้วยน้อยๆเราหน่ะพ่อน
ไม่
ถ้วย
ขึ้น
เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกวางเออนั่นแหละ
น้ำจิ้มน้อยๆเราอะ โอ้โห
เออ
เนี่ย
เออ
เสร็จแล้ว
อืม
มันก็เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม
ลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง อืมปล่อยมัน
อะไรไม่ไม่เอา
เป็นของเล่นที่จำเป็นต้องซื้อทั้งนั้น
เอา
โอ้ยแซ่บบ่เนี่ย
เราไปดูว่ามีของอะไรในร้านนี้กันบ้างนะ
อร่อย
แผนกช่างหนึ่ง